ขอฝากทางสื่อ ให้ ติดตามเรื่องนี้ให้หน่อย แล้วก็ขอมีส่วนเกี่ยวข้อง จะเป็นทางหน่วยงานของผู้ตรวจการแผ่นดินก็ดี หรือว่า ผู้กำกับดูแลองค์กรท้องถิ่นก็ดีเพราะฉะนั้น พวกเราอยากได้เงิน11 ล้านคืนมาพัฒนาตำบลใช่ไหมใช่ เอาละแต่อย่างนั้นเดี๋ยว ก็จะได้ทราบผลภายในไม่นานเพราะฉะนั้น อยากจะฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานที่กำกับดูแลองค์กรท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นท่านสส ตัวแทนของประชาชน ทุกท่านฝากไปถึงท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ใช่ไหมให้มาดูแลพวกเราใช่ไหมใช่ขอเงิน11 ล้านคืนมันหายไปนานแล้วใช่ไหมใช่อ้าวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไม่นาน รู้เรื่อง เดี๋ยวท่านจะได้ ทางสื่อ
ครับแล้วเรามายื่นนี่เราต้องยื่นให้ปลัดหรือเปล่าฮะจะมายื่นหนังสือให้ปลัดใช่ไหม
ใช่ หนังสือไม่ได้ทำหนังสือมายื่นครับ
ก็ให้มารับด้วยวาจานะให้มาคุยกันด้วยวาจา
มารับด้วยวาจา แล้วก็ฝาก
อืม
ขอตัวแทนมาสักคน
ครับ
ผู้ใหญ่
เดี๋ยว
ทำไมต้องคัดคอมาต้องเอาคนชื่อเล็กมาประกอบฐานด้วย ว่าเงินไปไหนออกรถใหม่เก๋งมาป้ายแดงแล้วก็หลบหนีไปมีหลักฐานในคลิปก็มีหลักฐานแล้วมาลงนายก แพ้เขาต้องยอมรับแพ้เขาไม่ใช่ว่าจะมาโวยวาย จะกินเด็กนักเรียนขาดอาหาร3 เดือน3 เดือนนะที่นักข่าวลงมาตอนนั้นอ่ะ ตอนนี้ไม่มี แล้วจะมาลงนายกทำไมเปลี่ยนนั่งยังงงว่า11 ล้านเงิน11 ล้านหายไปผม ได้ไปทำเรื่องมาเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วลงในแผ่นคลิปหาเสียงนะ บอกว่าผมถูกใส่ร้ายใส่ร้ายในนึกว่าความจริงอ่ะเป็นคุณเป็นความจริงหมดน่ะ คุณเป็นทำเองแล้วไปเสียหายได้ไง ไม่มีมูลหมาไม่ขี้ใส่หรอกอ่ะ11 ล้านเกี่ยวแล้วคุณเป็นนายกเลขาถ้าไม่เซ็นนายกไม่เซ็นแล้วเงินจะหายไปไหน
แล้วน้องเอกคืนคนละ370,000 300,000 ไอ้3.3 ล้านเนี่ย เขาสั่งมาวันไหน
ขึ้น ก็เลย มายื่นเรื่อง ถึงท่านผู้เกี่ยวข้อง
ครับผม
ก็คือทางท่านปลัดแล้วก็ทางสื่อมาด้วยเนี่ยครับท่าน
ครับวันนี้ผมก็ผู้อำนวยการกองช่างเนาะอบต.
อืม
นาแขมเดี๋ยวก็จะรับเรื่องไว้แทนท่านปลัดนะครับเพราะท่านปลัดติดภารกิจวันนี้ไม่ได้เข้ามา
อืม
ก็ถ้าเจดีทำเป็นหนังสือมาด้วยก็ได้ครับผมจะได้ทำเอกสารรายงานผู้บังคับบัญชาให้ถูกต้องนะครับ เพราะมันมาอย่างนี้ก็จะเป็นการที่พูดคุยกัน
ครับ
ก็ไม่มีหนังสือเข้ามาเนาะ
อืม
เดี๋ยวยังไงก็รบกวนถ้าเรียกร้องเรื่องอะไรเสร็จแล้วก็ให้ผู้แทนทำหนังสือเข้ามานะครับเราจะได้ติดตามเรื่องอีกครั้งหนึ่ง
ขออนุญาตท่านผอ.